สนับสนุนโดย
กลับมาคุยกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยากจะถามพี่เป้าบ้างว่า
จ้ะ
เราคุยกันเนี่ยดูทุกอย่างเหตุการณ์ในอดีตเนี่ยมันผ่านไปเหมือนง่ายๆแต่เอาเข้าจริงระหว่างที่เราแล้วก็ครอบครัวเนี่ยมีหนี้อยู่เป็นหลักล้านเนี่ยตอนนั้นคุณภาพชีวิตและก็การใช้ชีวิตในแต่ละวันแต่ละคืนที่นอนหลับเนี่ยเป็นไงบ้างครับพี่
นอนไม่หลับเลยนะคะเครียด
อืม ครับ
นะคะก็คิดแล้วว่าพรุ่งนี้เนี่ยเราจะไปยืมเงินใคร
อืม
นะคะก็คือเหมือนกับเล่นเก้าอี้ดนตรีไปเรื่อยๆอะค่ะยืมเงินดอกหาดอกเบี้ยที่ถูกที่สุดมาโปะนะคะดอกเบี้ยที่แพง
อ๋อ
นะคะ
เหมือนภารกิจแต่ละวันตื่นขึ้นมานึกก่อนจะไปยืมเงินคนไหน
ยืมเงินใครอย่างเดียวเลยค่ะ
คิดแต่จะยืมเงินใครอย่างเดียวแล้วเพราะตอนนั้นมันหนี้มันเยอะอะนะ
คิดจะยืมเงินเพื่อนอย่างเดียวค่ะ มัน เยอะมากเลยเฉพาะดอกเบี้ยเนี่ยเดือนหนึ่ง
เรา
4-5 หมื่น
ดอกเบี้ยอย่างเดียว
เฉพาะดอกเบี้ยอย่างเดียวค่ะ
ครับ
และทีนี้เราเป็นคนที่รักษาคำพูดแล้วก็ไอ้คนที่เราเอามาเนี่ยเขาก็ไม่รู้ว่าเราเป็นแบบไหนจนมีความรู้สึกว่าถ้าเราอยู่สภาพนี้เลือดในร่างกายเราต้องหมดแน่ๆเลยก็คือหมายถึงว่าตัดสินใจ
ครับ อา ครับ
นะคะอยู่คืนนึงก็คิดว่าเราต้องเดินเราต้อง ไม่หนีปัญหาแล้ว
อืม
ก็เดินไปพบเจ้าหนี้ทุกคนเลยค่ะ
ครับ
ว่าตัวของเป้าเองเนี่ยจะไม่หนีนะคะแต่ว่าขอดอกไม่จ่ายได้ไหมแต่ต้นเนี่ยจะชำระให้หมดเลย
อา อา ครับ
นะคะแล้วบางคนก็ยอมค่ะ
ครับ
แล้วก็พี่เป้าก็ตอนนั้นก็ เข้ามาเจอ Giffarine แล้วนะ
ครับ
ก็ทีนี้ไอ้จุดที่ว่าทำให้สนใจ Giffarine เนี่ยคือแฟนนะตอนนั้นไม่ได้สมัคร
เพราะว่าพี่เป้าบอกว่าไม่สนใจเลย
นะคะ ไม่สนใจเลย
มีหนี้อยู่ล้านหนึ่งก็ไปรับเหมาทำความสะอาดเขาในใจกะว่าจะไปเอารายได้จากทางนั้นแหละนะ
ค่ะ ใช่
Giffarine ก็ฟังเขาพูดเสร็จก็ไม่ได้มีแรงบันดาลใจอะไร
ไม่ได้สนใจ ทีนี้คุณธานินนะคะเขาก็เอาแผนการมาศึกษาเขาก็ว่าอย่างน้อยๆเนี่ยเราก็เป็นคนชอบขายอยู่แล้ว
ครับ อืม
พี่ว่ามันก็น่าสนใจ
ครับ
ก็พูดคำนี้ขึ้นมาว่า สมัครได้ตั้ง25นะแล้วก็ถ้าเราเป็น Gold Star เราจะได้คืนกลับมาตั้ง 25% ทีนี้พอคิดว่ามันเป็น Gold Star มาได้ตั้ง 25% แสดงเราไม่ต้องขายของใครดิถูกไหมคะเราแค่ไปชวน
<laughs> คือเคยมีประสบการณ์การขายมาก่อน
ค่ะ ก็นั่นแหละ
พอรู้ตัวเลข 25% แล้วคิดเลยว่าไม่น้อย
ก็คือหมายถึงว่าคิด ไม่น้อยค่ะก็คิดว่าปกติเราปล่อยดอกเรายังไม่ได้ขนาดนั้นเลย
อา ครับ
นะคะแล้วก็นี่เราได้ตั้ง125แล้วเราไม่ต้องเดินขายของเพื่อนด้วย
อืม ครับ
นะคะก็คือหมายถึงว่าก็สนใจแฟนก็บอกน่าเราน่าจะทำให้เป็นเรื่องเป็นราว
ครับ
นะคะก็พาตัวเองเข้ามาเลยก็บอกแม่ทีมมาอธิบายให้ฟังมันเป็นยังไง นะคะก็ครั้งแรกก็แม่ทีมก็มาชวนนะคะก็ ตอนแรกพี่เป้าชวนคนไม่เลือกเลยนะ
ครับ
แต่ตอนนี้คือต้องเลือกที่จะชวนแล้วค่ะเมื่อก่อนชวนดะไปเลยชวนแบบว่าใครก็ได้คือเราชวนหมดเลยค่ะให้เขาได้ใช้สินค้า
<laughs> ครับ แปลว่าจุดเริ่มต้นเพราะพี่เป้าสนใจ 25% จาก
ค่ะ
Giffarine
ค่ะ
แล้วก็เลยมองว่าถ้าได้ถึง 25 แปลว่ารายได้ดีแน่นอน
รายได้นะดีแน่นอน
สิ่งแรกที่นึกได้คือชวนทุกคน
ชวนทุกคนค่ะ
ที่เจอ
ชวนทุกคนที่เจอเลยค่ะ
นะ แล้วเป็นไงครับผล
จากคนที่ชอบขายก็ไม่ขายแล้ววันนี้ใครเขาก็เห็นหน้าบางทีเขาบอกพี่เป้าจะมาขายอะไรพี่เป้าไม่มาขายวันนี้พี่เป้าอยากเอาดินสีดีๆมาให้
ครับ มีอุปสรรคในการไปคุยกับคนไหมโทษนะครับผมจะถามอย่างนี้ว่าคือคนบางคนก็รู้ว่าเราอะเนี่ยอาจจะมีหนี้สินอยู่แล้วพอ
ก็ ค่ะ นี่เนี่ยเป้ามี กับคนกลุ่มหนึ่งเท่านั้นนะคะไม่ได้เกี่ยวกับคนที่เราจะไปพบค่ะ
อ๋อคนกลุ่มอื่น งั้นแปลว่าคนที่เราไปพูดคุยด้วยเป็นลูกค้าเขาจะไม่รู้เรื่องพวกนี้
ค่ะ เขาจะไม่รู้เลยเขาจะคิดว่าพี่เป้ามี
โอเค
นะคะเขาจะคิดว่าพี่เป้ามีนะคะเพราะว่าป๊อปไปเอาที่รายใหญ่ๆอะค่ะเป็นหลักแสนๆอะไรนี่ก็คือเป็นคนวงนอกหมดเลย
ครับ ครับ ทีนี้พอเราไปคุยกับเขาแน่นอนที่สุดนะฮะว่าสิ่งที่เราพูดเราก็คงไม่ได้ไปเอาเงินเขามาเฉยๆแต่เราไปเล่าสิ่งดีๆให้เขาฟังผลตอบรับเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ เล่าสิ่งดีๆผลตอบรับก็ได้หมดนะช่วงแรกๆนี่พี่เป้าคุยกับใครค่ะได้หมดค่ะก็คือหมายถึงว่าวันนี้เราบอกว่าพี่เป้าก็บอกว่าวันนี้คือหมายถึงว่าพี่เป้ามีสิ่งดีๆมาให้
โอ้ช่วงแรก ครับ ครับ
นะคะก็คือหมายถึงว่าเราใช้ชีวิตเหมือนเดิมอะค่ะ
ครับ
นะคะแต่ว่าถ้าว่าสิ่งที่เราจ่ายออกไปมันสามารถทำเงินให้เราในขณะที่จ่ายเงินเนี่ยน้องสนใจไหม
อืม
ปกติน้องซื้อของอยู่ที่ไหนอะไรเขาก็บอกซื้อห้างทั่วไป
ครับ
วันนี้มันมี สินค้ายี่ห้อหนึ่งนะที่มันสามารถทำเงินให้น้องได้ในขณะที่น้องจ่ายเงินเนี่ยน้องสนใจไหมที่จะร่วมเนี่ยฟังธุรกิจตรงนี้
ครับ ครับ ครับ
ก็พูดมันเป็นเรื่องง่ายค่ะในการที่สื่อกับคนพี่เป้าไม่กลัวตรงนั้น
และตอนนั้นพอพี่เป้าทำไปสักระยะหนึ่งพี่ตุ๊ธานินนะฮะคุณสามีเห็นเราทำ Giffarine แล้วเขาว่าไงบ้าง
จริงๆคนนั้นเป็นคนวางแผน
อ๋อ
พี่เป้าเนี่ยคือหมายถึงยังติดเรื่องของการขายอยู่ค่ะ
ครับครับ
แต่ว่าถ้าขายเนี่ยคือหมายถึงว่าตัวพี่เป้าเองไม่มีลูกนะคุณธนินบอกว่าถ้าเรายังคิดนะคะที่จะขายของอ่ะสักวันหนึ่งเนี่ยเมื่อเราไม่มีแรงที่จะ ส่งของไม่ได้อ่ะ
อ่า
นะคะคนก็ไม่สามารถที่เดินมาซื้อนี่ได้เราต้องปลูกฝังความเป็นเจ้าของในตัวของคนนั้นให้ได้ค่ะ
ครับ ครับครับ
ก็ไปบอกให้ลูกค้าไปบอกเนี่ยเล่าเรื่องรายละเอียดผลประโยชน์ให้เขาเห็น
อืม
ค่ะ
ทีนี้เราก็เริ่มต้นเหมือนมาถูกทางแล้วในขณะเดียวกันธุรกิจที่เกี่ยวกับการรับเหมาทำความสะอาด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่ดูแลเรื่องบุคคลนั้นก็ยังคงทำอยู่
ตอนนั้นก็คือหมายถึงว่าไม่ทำแล้ว
อ่า
พอมาเจอ Giffarine ตรงนั้นก็ทิ้งเพราะว่าคือตรงนั้นรายได้มันก็ไม่ได้เยอะอะค่ะ
อืม
แล้วมีปัญหาคนเข้าออกอะไรด้วยก็เลยตัดสิน
ครับก็ต้องบริหารคนตรงนั้นก็เหนื่อย
ค่ะ ค่ะ
กลายเป็นว่าเราทำ Giffarine อย่างเดียวแล้วตอนนี้แล้วพอเราเริ่มต้นทำในช่วงแรกๆนะพี่เป้าบอกพี่เป้าถนัดขายแต่พี่ตุ๊ธานินคุณสามีบอกว่าถ้าขายอย่างนี้เกิดอายุมากขึ้นแก่ไปขายไม่ไหวจะทำยังไงก็เลยวางแผนกลายเป็นว่าก็ค่อยๆปรับรูปแบบวิธีการ
ทำ Giffarine อย่างเดียวเลยค่ะ ค่ะ อ่า อ่า <laughs> ใช่ ใช่ใช่ ค่ะ ค่ะค่ะ
ในการนำเสนอธุรกิจมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
การเปลี่ยนแปลงครั้งนั้นในช่วง 3-4 เดือนแรกใน Giffarine เป็นยังไงบ้างฮะ 3-4 เดือนแรกที่ทำ
สนุกนะพี่เป้าว่าพอครั้งแรกนี่พี่เป้าชวนคนได้7คน
ครับ ครับ
นะคะเดือนแรกพี่เป้าซื้อของใช้333บาท75สตางค์
ครับ
แต่พี่เป้าชวนคนได้6คน
อืม
คนที่7เนี่ยไปบอกญาติเขาต่อ
ครับ
ได้คนมา7คนนะก็เกิดยอดธุรกิจที่ 14,000 บาทเลยเดือนแรก
ครับครับ
พี่เป้าได้เงินปันผลคืนกลับมา900บาท
อ่า
แม่ทีมก็บอกว่าพี่เป้ามารับเงินปันผลที่เงินอะไรพี่เป้ามีความรู้สึกว่าเราแรกๆเนี่ยเราก็ไม่ได้สนใจแม่ทีมบอกให้ชวนก็ชวนเพราะพี่เป้ามีคนเยอะในโรงงาน
อืม ครับครับ
ก็ชวนค่ะไอ้จุดนี้เป็นจุดที่ทำให้สงสัยเลยว่าเราซื้อ 300
เพราะว่าเราได้กำไรจากการขายไปแล้ว
ค่ะ ซื้อ3ได้9อ่ะ
อ่าฮะ
นะคะมันมีความรู้สึกว่าได้มีเงินเหลือด้วยแล้วได้ใช้ของฟรีด้วย
ครับครับ
ก็มีความรู้สึกว่าธุรกิจนี้น่าสนใจมากก็พา
มองเงินปันผล900บาทในตอนแรกเนี่ย
ตื่นเต้นกับมันมากเลยค่ะ
ผมจะเรียนท่านผู้ชมว่าบางคนบอกอุ้ยมีคำพูด2แบบนะแค่900เอง พี่เป้าบอกว่าเฮ้ยและไอ้900นี่มันมาจากไหนล่ะนี่คือความคิดของคนสองแบบที่แตกต่างกัน
ค่ะ
พี่เป้าตอนนั้นมองว่า
พี่ป้าว่าโอกะ900ที่เราได้นี่เรายังไม่ทันทำอะไรเลยนะเราได้แล้วอ่ะแค่เราไปบอกเพื่อนเนี่ยเราได้แล้วก็ทีนี้ก็เลยมีความรู้สึกว่าโอ้โหนี่เรามีคนยังไม่ถึง10คนเลยเรายังได้กับพันแล้ว
900นี่ ครับ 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 อืม ครับ
คิดกับสามีเลยว่านี่ถ้าเรามีคนนะสัก100เราน่าจะได้เป็นหมื่นคิดตอนนั้นนะคะ
อ่า ครับ
ก็คือหมายถึงว่าทีนี้ก็ไม่ได้สนใจอะไรแล้วพอเดือนที่2เนี่ยก็ใครก็ชวนด่าหมดเลยทีนี้พอชวนพอคนเดือนที่2นี่พี่เป้าได้คนมา33คน
ครับ อืม
แต่ว่ามีรายได้คืนกลับมา10,000 บาทแล้วนะคะเดือนที่2
ครับครับ
ค่ะจากคน5-6คนนั้นบอกเล่าต่อค่ะ
ครับ
ก็เนี่ยก็ได้เงินคืนกลับมาแต่พอเดือนที่3มันทวีคูณไป
ครับ
20,000 บาทเลยทีนี้โอ้โหนอนไม่หลับเลย
รายได้
ค่ะจาก 900มาเป็นหมื่นฝ่าแล้วก็กระโดดมา
ครับ
20,000 ฝ่า
เนี่ยท่านผู้ชมภายในช่วง3เดือนเนี่ยถ้าบวกกันรายได้ก็เกือบ
ค่ะ
40,000 แล้วนะ
ค่ะ
ใช่ไหมหมื่นกว่าบ่
เดือนที่3เนี่ยรวมแต้มรวมอะไรนี่ก็รายได้ตก 30,000 ฝ่าแล้วค่ะ
30,000 กว่าแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เราก็เริ่มนอนไม่หลับแล้ว
นอนไม่หลับแล้วคิดว่าเนี่ยคือน่าจะเป็นทางรอดของชีวิตแล้ว
<laughs> ครับ
นะคะก็ทีนี้ก็เริ่มแล้วพาตัวเองแล้วเข้ามาเรียนรู้นะคะเพราะ
ครับ เพราะผมกำลังจะบอกว่าเอ๊ะตอนทำตอนแรกๆเรายังไม่ได้พูดถึงเรื่องของการเรียนรู้เรื่องราวธุรกิจเลยทำแบบคนไม่มีประสบการณ์อ่ะทำแบบมือใหม่
ค่ะ ค่ะ
ท่านผู้ชมทราบไหมครับว่านี่ทำแบบมือใหม่เนี่ยเดือนที่3รายได้ก็รวมๆกันเกือบ 30,000 ละ
30,000 บาทนะคะ
ตอนนี้ก็เลยรู้แล้วว่าสงสัยจะต้องเข้าโรงเรียนคือหมายว่าเข้าโรงเรียนของกิฟฟารีน
ค่ะ ค่ะ
มาหาวิชาและมาพัฒนาความรู้พอมาเข้าที่ประชุมแล้วเป็นไง
ค่ะ เข้าที่ประชุมก็คือได้รับความรู้เยอะเลยนะคะตอนนั้นก็มีอาจารย์วงศักดิ์นะคะแล้วก็คุณธนพรน้องหมูอะค่ะแล้วก็พี่จำเนียน
ครับ ครับ ครับ
นะคะก็ให้ข้อมูลอะไรเนี่ยเขาเป็นอาจารย์คนแรกเลยค่ะ
ครับ
ตรงนี้ก็ให้วิธีการนะคะแนวทางอะไรได้หมดเลย
ครับ
ทีนี้ก็สนุกแล้วทีนี้ก็สนุกเลยก็พาตัวเองเข้ามาเรียนรู้ทุกการเรียน
รู้มากขึ้น
รู้มากขึ้นค่ะ
มีวิชาวิทยายุทธมากขึ้นนะพอเราได้แนวละเรากลับไปลุยภาคสนามนะครับทำให้เราเปิดใจคนง่ายขึ้นไหมครับ
ค่ะ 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 ง่ายขึ้นค่ะ
ครับพี่เป้าคิดว่าเคล็ดลับของการจะไปเปิดใจผู้มุ่งหวังหรือนำเสนอสินค้าเนี่ยที่พูดแล้วทำให้เขาสนใจมันคืออะไรครับ
ค่ะ จริงๆพี่ป้าว่าจริงๆนะคนทุกคนไม่ได้ปฏิเสธเงินนะแต่เขากำลังปฏิเสธสิ่งที่เขาไม่รู้ไงคะ ค่ะวันนี้ถ้าเราทำให้เขารู้เนี่ยจริงๆเนี่ยเรื่องราวของเครือข่ายเนี่ยมันเป็นเรื่องราวของธรรมชาติ
ครับ
นะคะธรรมชาติก็คือชีวิตอะค่ะ
อืม
ทีนี้ทุกชีวิตมันต้องมีการบริโภคอยู่แล้ว
ครับ
นะคะทุกคนต้องอาบน้ำแปรงฟันล้างหน้าสระผมอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
นะคะเราก็ไปเปลี่ยนกิจวัตรเข้าให้เป็นกิจการ
ครับ
นะคะไปบอกว่าเงินทิ้งเนี่ยสามารถกลับมาเป็นเงินทุนได้นะ
อืม
คะวันนี้ที่ผ่านมาเนี่ยเราอาจจะขนฝันของเราออกนอกบ้านไปตลอด
ครับ
นะคะเพราะว่าเราไปใช้ยี่ห้ออื่นไงแต่วันนี้เรามีแบรนด์ของเราเองอะไรนี่ก็ไปบอกเล่าเรื่องราวความคิดเนี่ยเขาค่ะ
อืม อืม
ใส่ลงไปว่าวันนี้ถ้าเรามีแบรนด์ของเราเองเราก็ไม่ต้องไปเสียค่าแบรนด์เพื่อนนะคะ
ครับ
ค่ะตรงนี้
มันเหมือนกับเราพยายามชวนเขามาเป็นเจ้าของสินค้า
ค่ะ ค่ะ
มากกว่าชวนเขามาเป็นผู้ใช้สินค้าเพราะถ้าเกิดชวนเขามาเป็นผู้ใช้เขาจะเป็นลูกค้า
ค่ะ ใช่เขาจะเป็น
แต่ถ้าเกิดเขาคิดใหม่ว่าจริงๆแล้วโอกาสที่เขาจะเป็นเจ้าของสินค้าก็มีนะ
ใช่
นี่เขาจะได้ประโยชน์เพิ่มเติมมากขึ้น
ค่ะ
นะพี่เป้าบอกว่าไม่มีใครปฏิเสธเงินหรอกค่ะ
ใช่
แต่เขากำลังปฏิเสธสิ่งที่เขาไม่รู้นะครับดังนั้นหน้าที่ของเราก็คือก็ไปทำให้เขารู้ซะ
ค่ะตรงนี้ ค่ะทำให้เขารู้ค่ะ
ว่าข้อเท็จจริงเนี่ยมันเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ
และวิธีการเนี่ยจะทำให้คนที่ไปคุยด้วยบางคนก็สนใจซื้อสินค้าอย่างเดียวบางคนก็สนใจจะทำธุรกิจส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็เจอทั้งสองกลุ่มใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ เจอทั้งสองกลุ่มค่ะจริงๆแล้วพี่เป้าก็จะไปคุยนะจริงๆว่าทุกคนเนี่ยเวลาคุยเรื่องอนาคตเนี่ยเขาจะชอบ
ครับ
แต่จริงๆพอเรามาเจอเครือข่ายเราจะรู้เลยว่าอนาคตของเราซ่อนอยู่ในสินค้า
อืม
นะคะเพราะวันนี้คนทุกคนเนี่ยไม่ว่าจะมีรายได้ขนาดไหนนะคะหลบไม่พ้นกับคำว่าซื้อค่ะคุณพรหมสุ
ครับครับ
ทีนี้ในเมื่อเขาหลบไม่พ้นตรงนี้ค่ะพี่เป้าว่าเราต้องทำให้เขาเห็นผลประโยชน์ให้เยอะที่สุด
ครับ
พอเราได้เข้ามาเนี่ยนะคะพี่เป้าจะแสวงหาคนไปเรื่อยๆพอหาแล้วเราจะมีความรู้สึกเราจะรักษาเขาว่ายังไง
ครับ
นะคะแล้วคนไหนที่สนใจเราจะเอาเข้ามาพัฒนายังไงนะคะ
ครับ
แล้วปัจจุบันนี้พี่เป้าก็เปิดสำนักงาน
ครับ
นะคะก็ใช้บ้านเป็นเปิดเป็นทำห้องประชุม
อืม
นะคะก็จะมีการนัดผู้นำมาคุยวางแผนกันใครมีปัญหาอะไรใครมีไอเดียนำเสนออะไรดีๆนะคะเพื่อคัดกรองคนเข้ามาเขาเรียกว่ามาเรียนรู้มาโค้ชนะคะ
ครับ
คนที่สนใจเข้ามาศึกษาในวัน
ก็จะเป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับในการสร้างทีมงานครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาเจาะลึกถึงเทคนิคการทำงานภาคสนามนะครับว่ากว่าจะมาเป็น
ค่ะ ค่ะ
Grand Paradise เนี่ยเธอมีเทคนิคการทำงานอย่างไรและวันนี้ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมต้องติดตามในตอนต่อไปด้วยนะครับ
คือคำว่ากิฟฟารีนเนี่ยคนภายนอกเขาจะดูเป็นเรื่องขายของหมดเลย
ครับ
ถูกไหมคะเขาไม่รู้หรอกว่าจริงๆแล้วจริงๆกิฟฟารีนมันคือชีวิตนะ
ครับ
คือหมายถึงว่ามันเป็นเรื่องราวที่ว่าทุกคนคือเขาหลบไม่พ้นอะค่ะเพียงแต่ว่าวันนี้เขาติดอะไรอยู่นะคะก็เราอาจจะแบบว่าต้องไปคลายปมปัญหาตรงนั้นนิดนึง
อืม ครับ